ดีไซน์ทีวี
อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะคะดีไซน์กับเกลลี่ก็มาเล่นนี่เลยนะคะทุกคน Space Adventure นะคะทุกคนหรือว่าจรวดนั่นเองนะคะทุกคนปะนี่นะตอนนี้ดีไซน์กับเกลลี่นั่งอยู่บนนู้นแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ไปแล้ว นี่นะทุกคนเป็นแบบนี้นะ เฮ้ยสูงสูง <laughs> เฮ้ยสูงสูงสูงมากเลย มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้นู่นสูงมากเลยทุกคน โอ้ เอ้ย กรีดกรีดดีไซน์กรีด เป็นยังไงบ้างเสียวไหมเสียวไหม นู่นมาแล้ว ฮู้ฮู้ มาแล้วลงมาแล้ว นี่นะคะทุกคนตอนนี้หมดรอบแล้วนะคะทุกคนนี่ดีไซน์กับเกลลี่อยู่ตรงนู้นนะอะ ลงมากันแล้ว เฮ้ยเป็นยังไงคะ สนุกใช่ไหม เป็นไงบ้างคะสนุกไหม โอ้โหไปตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคนในวันนี้นะคะพวกเราก็มาเที่ยวกันที่ฟาร์มแกะพัทยานะคะทุกคนมีเครื่องเล่นมากมายเลยนะมีรถไฟมีรถม้ามีให้ป้อนอาหารสัตว์ด้วยนะคะทุกคนดีไซน์กับเกลลี่สนุกมากเลยนะคะวันนี้ไปสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย